สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อนะคะ มากันที่ราศีมิถุนค่ะ วันที่อาจารย์วางไว้ใต้คลิปด้านล่างนะคะ คุณไปเปิดดูว่าคุณเกิดวันที่เท่าไหร่ อยู่ในราศีอะไร อยู่ในธาตุของอะไร ดูแบบตะวันตกได้ ดูแบบไทยได้ ถ้ามีลัคนาสถิตอยู่ในราศีนี้ ก็ดูได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคไหม มา เมถุนหนึ่งถึงสิบหก หนึ่งถึงสิบหก ธันวานี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบ general reading คือดวงทั่วๆไป ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะคะ โอเคไหม มาเมถุนจ๋า ไพ่ใบแรกของคุณเป็น ความรู้สึกเจ็บยังคงอยู่ แต่ Wheel of Fortune จักรวาลมาแล้วค่ะ จักรวาลมาแล้วนะคะ จักรวาลมาแล้ว อ่ะ ขอดูความรู้สึกของเขา คนที่คุณรักค่ะ ใครก็ไม่รู้เนาะ คนที่คุณรัก ไปดูสถานการณ์ของเขาก่อนนะคะ สถานการณ์ของเขาในขณะนี้ เป็นเช่นไร อ่า ไม่เคยเห็นไพ่แบบนี้นะ คุณมี เขามี หกดาบ ไพ่พลังงานหลักคุณก็มีหกดาบ อ่ะ ต่างคนต่างจากไปแล้วยังมีเยื่อใยต่อกันอยู่เนาะ โอเคไหม อ่ะ อาจจะเป็นเขายังมีเยื่อใยกับคุณอยู่ก็ได้ แต่เขามีรักครั้งใหม่ไปแล้วนี่นะ เขามีคนเข้ามาใหม่แล้วนี่นะ ในขณะที่คุณยังเจ็บอยู่ตรงนี้อยู่เลยเหรอ อ่ะ โอเค King of อ๋อ เขามี King of Pentacles คุณก็มี King of Pentacles อ่ะ แปลกจัง อ่ะ ไหน เรามาดูกันซิว่ามันเป็นยังไง เมถุน ไพ่ใบแรกของคุณเป็น หกดาบ ลักษณะของที่ผ่านมาในอดีตหรือณตอนนี้เนี่ย คุณได้เดินจากอะไรมา สิ่งใหม่ๆกับชีวิตค่ะ การเดินจากอะไรมา การเดินจากไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า สิ่งใหม่ที่ดีกว่านั้นนะคุณไม่รู้หรอกว่ามันดีหรือไม่ดี แต่คุณพร้อมที่จะเดินจากออกมาแล้ว ไม่อยากอยู่ตรงนั้นแล้ว ความรักที่มันเป็นความทุกข์ไม่อยากจะ ไม่อยากจะรับรู้ แต่ความผูกพันมันยังคงอยู่นะสิ มีความรู้สึกถึง คุณออกมาก็จริง แต่ใจของคุณยังเอาเขาออกมาด้วยเลย สมองของคุณยังมีเขาอยู่ในใจอยู่เลยน่ะ มันยังเป็นความรู้สึกผูกพัน ยัง ยังเป็นความรู้สึกที่ลืมไม่ได้อะ เออ มันมีหกดาบ การเดินทางไปสู่สิ่งใหม่ อะไรคือสิ่งใหม่ของคุณ อะไรคือสิ่งที่คุณคิดในภายภาคหน้า หรือสิ่งที่คุณอยู่นั้น มันอาจจะไม่ได้เป็น เป็นสิ่งที่คุณต้องการก็ได้ เป็นลักษณะของคนที่ ที่ยืนอยู่ตรงนั้นแล้ว มันไม่มีความสุขแล้วอะ เหมือนคุณเองไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอาจจะพยายามที่จะเดินออกมาจากอะไรก็ตามที่มันทำให้คุณไม่มีความสุข ก็ได้นะ อืม แต่ว่าการเดินออกมาการหนีอะไรก็หนีพ้นนะคะหนีหัวใจตัวเองหนีไม่พ้น <laughs> เอาเขามาด้วยอ่ะเพราะว่าคุณยังเอาเขามาด้วยเลยอ่ะถ้าคุณเดินถ้าคุณห่างออกมาแล้วใจของคุณห่างออกมาตัวคุณห่างออกมานั้นน่ะเออมันก็อาจจะทำให้ให้สถานการณ์ดีขึ้นแต่ว่ายังผูกพันยังคงรักนะคะ ต้องการเวลาเขาเรียกว่าต้องการเวลาทุกอย่างมีบางอย่างที่จะต้องการเวลาที่มันจะเยียวยาจิตใจคุณได้นะคะประมาณนั้นอืม ปัญหารอบข้างกับ การแก้ปัญหาปัญหารอบข้างที่เจอยังเจ็บอยู่ยังเป็นสามดาบอยู่ตรงนี้เลยสามดาบคือการยังเจ็บซ้ำๆในเรื่องเดิมๆยังเป็นความรู้สึกที่บั่นทอนจิตใจมีปัญหาจุกจิกกวนหัวใจกวนอารมณ์ ในบางคนอาจจะเคยอยู่ด้วยกันแล้วทะเลาะกันเขาเรียกขิงก็ราคาก็แรงนะคะ บางคนอาจจะเป็นลักษณะของการทะเลาะกันแล้วก็วงแตก นะคะการแก้ปัญหาคือการนิ่งค่ะ King of Cups ค่ะการนิ่งเฉย กับปัญหาต่างๆเพราะว่าถ้ามัวแต่มีปัญหาจุกจิกกวนหัวใจความรักนี้มันก็ดีไม่ได้มันจะมีปัญหากันอยู่เนืองๆนะคะ The Wheel of Fortune จักรวาลบอกว่าให้อย่าใจร้อนนะจ๊ะ บางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคนเราค่ะถ้ามัน บางสิ่งบางอย่างของคนเราถ้ามันเข้ามาแล้ว มันยังจะต้องอยู่นั้นน่ะ ต่อให้เราจะเอาออกไปยังไงมันก็ไม่ออกหรอกเพราะฉะนั้นใจเย็นๆถึงเวลาที่จักรวาลจะบอกว่า คนคนนั้นยังต้องอยู่ในชีวิตของคุณหรือเขาต้องออกไปขอให้คุณอย่าใจร้อนค่ะบางครั้งคุณโมโหนะมีอารมณ์โกรธมีอารมณ์โมโหมีอารมณ์ฉุนเฉียวหรืออาจจะว่าเขาไปแรงๆใช้คำพูดแรงๆใส่กัน เออทำกันให้เจ็บใจเล่นเวลาโมโหแล้วพูดกันให้เจ็บในหัวใจซึ่งไอ้สิ่งที่พูดมันอาจจะเป็นความจริงอะแต่ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายแต่คนตายเพราะความจริงมาเยอะแล้ว แต่คุณยังเก็บกอดเขาไว้อยู่เลยนะสี่เหรียญน่ะ ยังคงรักเขายังคงเก็บกอดเขาไว้ในหัวใจแน่นเลยแต่คุณจะไม่ทำอะไรเพื่อสิ่งสิ่งนี้แล้ว ขอดูหกดาบของคุณหน่อยหกดาบของคุณคืออะไรอืม สิบ สิบเหรียญ คุณกำลังเดินไปสู่สิ่งใหม่เดินไปอยู่กับครอบครัวเริ่มมองหาความมั่นคงกำลังมองว่าในความรักนี้มันไม่ดีอ่ะเริ่มความรักที่เจ็บหรือความรักที่มันบั่นทอนจิตใจอ่ะคุณเริ่มกลับไปมองถึงอนาคต การวางแผนสำหรับชีวิตการมองหา บ้าน หารถหาความมั่นคงให้กับชีวิตให้กับครอบครัวคุณอาจจะกลับไปอยู่กับครอบครัวก็เป็นได้ในบางคนนะคะอาจจะมีการเดินทางกลับไปอยู่บ้านเกิดบ้านเก่ากลับไปอยู่กับครอบครัวก็เป็นได้หรือคุณเป็นคนรักครอบครัวก็เป็นได้หรือเขาเคยเป็นคนในครอบครัวของคุณมาก่อนคุณสองคนเคยอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งการอยู่กันมาก่อนก็เป็นได้นะคะ The World การวนๆกลับๆไปๆมาๆของความสัมพันธ์ หรือว่าบางครั้งใจเราก็นิ่งพอที่จะไม่คิดอะไร แต่บางครั้งใจเราก็ไม่นิ่งเลย เฉยไม่ได้ ยังหงุดหงิดเออ ยังหงุดหงิด ยังเป็นสิ่งที่ยังต้องรบกวนจิตใจของคุณในบางครั้งอย่างที่บอกนิ่งเฉยละไม่รับไม่รู้ไม่รู้ร้อนรู้หนาว แต่ในบางครั้งยังเจ็บปวด แล้วก็พยายามที่จะโฟกัสกับตัวเองเป็นหลัก แต่ในใจที่คุณยังรู้สึกถึงความเร่าร้อน เออรุ่มร้อนไม่ใช่เร่าร้อน <laughs> ความรู้สึกของความรุ่มร้อน ในใจ พยายามจะตัด พยายามจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง พยายามจะรักตัวเอง คุณออกอารมณ์ของคนขี้หึงขี้หวงเหมือนกันนะ อืม ขอดูสี่ สี่เหรียญ คุณเป็นคนขี้หึงนะ มิถุน เป็นคนขี้หึงนะ คุณมองถึงความสัมพันธ์ที่ผ่านมาว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทไปนั้นคุณได้อะไรกับมันบ้าง ความรักครั้งนี้ที่เราทุ่มเท ทุ่มใจ ทุ่มกาย ทุ่มเงิน ทุ่มความรู้สึกได้อะไรกลับคืนมาบ้าง แปดไม้เท้าจะมีใครทักคุณมาไหมคะ หรืออะไรจะเกิดขึ้นคุณอาจจะได้รับข่าวสารไม่ทางตรงก็ทางอ้อม หรือคุณพยายามบล็อก บล็อกกาย บล็อกใจ บล็อกไลน์ บล็อกเฟซ ปิดกั้นทางอารมณ์หรือการสื่อสารกับใครบางคน แต่จริงๆแล้วอย่างที่บอก การหนีอะไรก็หนีพ้นนะคะ การหนีใจตัวเองหนีไม่พ้นจริงๆ ต่อให้คุณไปอยู่แห่งหนตำบลใดก็ตาม ในความรู้สึกในด้านความรักหรือความรู้สึกในด้านของจิตใจของคุณ ถ้ามันยังตัดใครออกไปไม่ได้จากชีวิต มันก็ยังคงติดอยู่ในใจ มันก็ยังคงค้างคาใจ มันก็ยังคงอยู่ในหัวสมองของคุณนะคะ อ่า คนที่คุณรัก คนที่คุณรักคนนั้นแล้วเขาเป็นยังไงบ้าง เขามี เขามีหก หกดาบเช่นเดียวกัน การเดินออกไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า พยายามปิดกั้น แต่เขาอยากสืบ เขายังเฝ้าติดตามคุณอยู่นะว่า คุณยังรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง การห่างกัน การไม่พูดไม่จา หรือการเดินกันออกมาแบบนี้ มันมีสองประเด็นที่ได้มองในไพ่ของเขาหนึ่ง เขามีความรักครั้งใหม่ มีเด็กมาชอบ เขากำลังเดินสู่ไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า แต่ความรักของคุณนั้นยังคงอยู่ เออ นะ หรืออีกประเด็นหนึ่ง เขาอาจจะยังอยาก ได้โอกาสในความสัมพันธ์ การที่เขาออกไปจากคุณหรือห่างหายไปจากคุณนั้น เขาได้เรียนรู้แล้วว่าการอยู่ด้วยกันมันเป็นความทุกข์ก็จริง การอยู่ด้วยกันมันทะเลาะกันก็จริง มันมีเรื่องบาดหมางหงุดหงิดหัวใจกันก็จริง แต่การที่เขาเดินจากไปและไปอยู่คนเดียว ความรู้สึกของเขามีความรู้สึกว่าเหมือนขาดคุณไม่ได้ อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง เพราะเขายังรักคุณอยู่ มองได้สองประเด็นนะคะ ขอดูหกดาบของเขาคืออะไร หกดาบของเขาค่ะ มีใครคนหนึ่งในที่นี้พูดไม่จริง หรือการทำอะไรลับหลัง การแอบแอบย่องย่อง คือพูดอย่างทำอย่าง เออ บอกว่าไม่มีใครแต่มี บอกว่ามีอะไรกันเลย แต่มี ประมาณนั้น ไม่มีความ The Devil ค่ะ ใครบางคนเกิดรักซ้อน ใครบางคนเกิดไปเปิดความสัมพันธ์ใหม่ๆ เขาอาจจะเป็นเขาก็ได้เพราะอาจารย์เห็นไพ่ของเขาที่เขาไปเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครบางคนซึ่งเป็นเด็ก แต่เวลาเขาบอกคุณเขาบอกว่าไม่มีอะไรเลย เป็นเพื่อนกัน ไม่ได้คุยกับใครเลย ไม่คุย นั่นแหละ เหมือนความรักที่มัน มันไม่เท่าเทียม เหมือนความรักที่ มันดูไม่เติมเต็ม เป็นความรักที่ห่างเหิน มีช่องว่างระหว่างกัน มันมีห้าเหรียญเหมือนคนใครคนหนึ่งที่ทุ่มเท วิ่งตาม ตามตื้อ อาจจะตามตื้อหรือรักเขาอยู่ รักมาก ขอดู King of Cup ค่ะ King of Cup ของเขาคืออะไร คุณก็มี King of Cup นะสามถ้วย ใจของเขาแบ่งเป็นสองทางหรือเปล่า เขากำลังมองในความรักของคุณเปลี่ยนจากความรักแปรเปลี่ยนเป็นกัลยาณมิตรหรือเปล่า หรือคนคนนี้ชอบเฮฮา ชอบปาร์ตี้ ชอบออกสังคม ชอบไปตามหมู่เพื่อนฝูงและไปเจอรักครั้งใหม่หรือเปล่า ความต้องการ คนคนนี้มี passion เขาอาจจะชอบหลงมัวเมากับสิ่งที่เป็นอบายมุขเหล้า เบียร์ เพื่อนฝูง หลงอยู่ในกลุ่มเพื่อนฝูง มีความสนุกลันลาปาร์ตี้ hang out และเขาไปเจอใครคนหนึ่งใน ในเขาไปเจอคนใหม่ในแวดวงเพื่อนแนะนำมา หรือ เพื่อนแนะนำมาหรือไปเจอใครคนใหม่แล้วรู้สึกดีๆด้วยในวงเหล้าในวงปาร์ตี้ ในวงสังสรรค์ก็ได้ King of Pentacles แต่เขายังหวงคุณไว้ค่ะ เขายังหวงคุณไว้ เขายังกักคุณไว้ เขายังไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันจบลง ในความรู้สึกของเขาอาจจะเป็นความรุ่มหลงไปกับรูปรสกลิ่นเสียงกิเลสที่เขามันเย้ายวนที่เขาเดินออกไป แต่ความรักกับคุณนั้น เขาก็ยังไม่ได้คิดอยากจะจบนะ เขาไม่ได้คิดอยากจะจบ เขายังอยากยืนอยู่ตรงนี้ เออ ประมาณนั้น อ่ะ ไหนดูซิว่า ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณคะ ตอนนี้ค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณเมถุน คนที่คุณรักเนี่ย เขาคิดยังไงกับคุณ เจ็ดถ้วยค่ะ การไม่เลือก เหมือนตอนนี้เขารู้สึกว่าการมีช้อยหรือว่าเขากำลังจะหลงแสงสีหลงไปกับอะไร กับ กับอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาลุ่มหลง Justice เสียใจ เขาก็มีความเสียใจเหมือนกันนะ ที่ทำให้รักครั้งเนี้ยมันพังลงไป ถามว่าเขาเป็นผู้กระทำเองไหมใช่ เขาเป็นผู้กระทำ เขารู้ว่าเขาไม่ได้ให้ความยุติธรรมกับคุณเลย หรือเขาไม่ให้ความเป็นธรรม หรือเขาอาจจะหลอกลวงคุณโกหกคุณ The Hangman กับห้าถ้วย เขายังเสียดายความสัมพันธ์นี้อยู่ เขาอยาก เขายังเสียดาย เขารู้ว่าเขาทำผิดค่ะ เขารู้ สิบดาบ เขาก็เจ็บไม่น้อยในสิ่งที่เขาทำลงไป เขาก็เจ็บไม่น้อยในสิ่งที่เขาตัดสินใจผิด หรือการที่เขาทำอะไรบางอย่างที่ปิดบังซ่อนเร้นคุณ หรือการที่เขาคุยกับคนอื่น โดยที่มีคุณอยู่ด้วย ประมาณนั้นไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะ สิบดาบก็เจ็บอยู่นะ ก็เสียใจอยู่นะในสิ่งที่ตัวเองทำ ตอนนี้เขาทำอะไรไม่ได้เลย เขารู้ในความผิดของเขา เขาอาจจะมองหามองหรือรอคอยให้คุณให้อภัยก็ได้ แต่ความสัมพันธ์ใหม่ๆ พอเวลาไปจริงๆแล้วไม่แน่ใจแล้วไง คุณล่ะ คุณล่ะ คิดยังไงกับเขานะตอนนี้คะ เมถุน คุณคิดยังไง สามดาบเจ็บเนาะ เจ็บ เจ็บกับความรักครั้งนี้ เก้าถ้วย แต่คุณกลับมารักตัวคุณเอง มาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อารมณ์ของความหึงหวง ความโกรธเกรี้ยว ความการกลับมารักตัวเอง มีมากทีเดียว เขาเคยเป็นครอบครัวของคุณมาก่อน ทำให้คุณต้องคิดเยอะค่ะ แต่คุณพร้อม The Wheel of Fortune จะมีการทะเลาะกัน ระวังการทะเลาะกันด้วย คุณอาจจะทะเลาะกับเขาแล้วทุกอย่างมันจบ อาจจะมีอารมณ์ใส่อารมณ์ต่อกัน ใช้คำพูดที่ไม่ดีต่อกัน แต่ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันยังมีความรักอยู่ตรงนี้ สิ่งที่เขาทำทำให้คุณต้องคิดมากว่า เขายังคงรักคุณอยู่ไหม เขายังคงมองคุณเป็นในคนในครอบครัวอยู่ไหม จริงๆแล้วอาจารย์ก็มองว่าคุณมีเก้าถ้วยนะ คุณมีคนคุยหรือเปล่า หรืออะไรที่คุณซ่อนเร้นปิดบังไว้ เก้าถ้วยคือการที่มีคนในความสัมพันธ์อย่างเช่น คุณก็มีคนในความสัมพันธ์ คุณแอบชอบใครแล้วคุณปิดบังซ่อนเร้นไว้ในใจที่ไม่สามารถบอกใครได้อะ เพราะคุณเองคุณก็น่าจะมีช้อยหรือคุณเองก็มีเก้าถ้วยอะ เก้าถ้วยคือการพอใจ การพอใจเป็นเรื่องที่แบบ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ เหมือนคุณก็ซ่อนเร้นปิดบังอะไรไว้อยู่ เอ่อความลับที่เปิดเผยไม่ได้ คุณก็มีอะไรในใจเหมือนกันนะ จริง เขาก็มี แต่คุณอาจจะไปรับรู้ หรือคุณล่ะ ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นคุณก็ได้นะ โอเคปะอ่ะ เรามาดูการซิในเดือนนี้ค่ะ อ่า หนึ่งถึงสิบหก หนึ่งถึงสิบหกนี้ จะเป็นเช่นไร ความสัมพันธ์ของคุณสองคนจะเป็นเช่นไรคะ อ่า หก คุณอาจจะคุยกับคนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกค่ะ น้ำมาเยอะมากเลยนะ เน้นไปทางน้ำเลย แล้วก็มังกร ดินมีบ้าง พฤษภกันมังกร ในเดือนนี้เก้าถ้วยยังขึ้นมาอีก ในเดือนนี้ สิบดาบ จะมีเรื่องเข้าใจผิด หรือมีเรื่องที่ต้องพูดจา หรือมีเรื่องที่ทำให้เจ็บ หรือมีเรื่องที่มีความลับบางอย่างที่มันถูกเปิดเผยออกมา และความสัมพันธ์นั้นมันทำให้ความสัมพันธ์นั้นมันแย่ลง ในบางคนเดินจากกันไป ห่างกันไปสักพัก และต้องตัดสินใจ แต่ว่าในเดือนนี้เนี่ย ในเดือนนี้เนี่ยความสัมพันธ์เนี่ย มันจะเกิดอาการ มันจะเกิดอาการเครียด ความไม่ปลอดภัย เกิดอาการของเราไม่รู้ว่าในความสัมพันธ์เนี้ย เราควรจะไปต่อจะพอแค่นี้ ถ้าไปต่อจะไปได้ไหม ถ้าตัดสินใจจบเราจะอยู่ได้ไหม โดยที่ไม่มีใครสักคนที่เราเคยอยู่มานาน อารมณ์ของคุณเป็นอารมณ์ที่แบบเดี๋ยวดี เดี๋ยวอยากจะเลิก เพราะว่าเจ็บความสัมพันธ์ มีความเจ็บ มีความไม่ไว้ใจ มีความโกรธ อาจจะเป็นเขาก็ได้นะ The Tower ในบางคนจะห่างกันไปสักพัก จะห่างกันไป ใครบางคนที่มีความลับ ความลับนั้นจะถูกเปิดเผย ทำให้อีกฝ่ายได้รับรู้ และทุกอย่างมันจะพังแล้วห่างกันออกไปค่ะ โอเคไหมอ่ะ เขาจะ take action อะไรไหม คนของคุณอะ เขาจะ take action อะไรไหมคะ Queen of Wands The Empress ค่ะ Six of Cups The Death ในบางคนที่จบกันไปแล้วนะคะ ในบางคนที่จบกันไปแล้ว หนึ่งที่อาจารย์มองเห็น คือถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขายังคิดถึงคุณอยู่ แต่ในความคิดถึงนั้นน่ะ คือถ้าเขาง้อคุณมากๆ หรือ หรือคุณผิดน่ะ หรือถ้าคุณผิดนะ การที่คุณแอบมีใครแล้วเขาจับได้เนี่ย เขาก็เริ่มตระหนักในคุณค่าของตัวเขาเองแล้วค่ะ เขาอาจจะไปเริ่มต้น เขาอาจจะจบจากความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่กับคนที่มาขอโอกาสจากเขา มีเด็กมาขอโอกาสจากเขา เขาอาจจะไปเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ใหม่ แต่ทำให้ความรักนี้มันเป็นความหลัง มันเป็นอดีตไปก็ได้นะ เขามีโอกาสไปเริ่มต้นใหม่มากๆเลยนะ กับคนอื่นด้วยไม่ใช่คุณนะ อ่า สิ่งในใจที่เขาอยากบอกคุณค่ะ ความในใจของเขาที่อยากบอกคุณเมถุน เขาอยากบอกอะไรคุณคะ อยากหลุดพ้น The Hierophant เขาไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรือเปล่า เขารู้ว่าเขาทำผิด ทำผิดกับคุณหรือเปล่า เออ สิ่งที่เขาอยากบอกคือ เขาขอโทษ เขาทำผิดไปแล้ว เขาทำให้คุณต้องเสียใจ เขาทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ควร แต่มันพลาดไปแล้ว มันทำไปแล้ว เขาก็ได้รับกรรมของเขาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ แต่เขาบอกว่าเขารักคุณอะ เขารักคุณ และเขาอยากจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง ถ้าคุณยังให้โอกาส เขา อาจารย์มองว่าเขาอาจจะใช้คำพูด คนคนนี้พูดจาแบบ เป็นคนที่ฉลาด ใช้คำพูดดีๆ เขาอาจจะอยาก ขอโอกาสคุณอีกครั้ง เขาอยากให้คุณกลับมารักกันอีกครั้ง แต่ในขณะที่เขาขอโอกาสจากคุณนั้นน่ะ เขาก็ไม่ได้ปล่อยมือจากคนใหม่นะ เขาไม่ได้ปล่อยมือจากคนที่เขาไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ เหมือนจะเอาไว้ทั้งสองคนน่ะ อืม แต่เวลามาบอกคุณก็อาจจะบอกว่าเขาขอโทษ เขาเสียใจ เขาไม่อยากทำหรอก เขาพลาดไปแล้ว แล้วขอโอกาสให้คุณให้อภัย แต่ในขณะที่เขาบอกว่าขอโอกาสให้อภัย เขายัง มีคนคนนั้นอยู่อะ ประมาณนั้น อ่ะ อืม ไพ่แนะนำ ขอไพ่แนะนำครับ ไพ่แนะนำห้าใบ การรักตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ การมองย้อนไปถึงอดีต การมองเห็นคุณค่าในตัวเอง จักรวาลยังมาบอกว่า การรอคอย รออะไร อ่า ไพ่ที่มองนะ คุณอาจจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับตัวคุณเอง แต่ว่าเพราะว่าความรู้สึกของคุณที่คุณเคยคิดว่าความรักนี้ที่เรามองกันไปถึงอนาคตการแต่งงานเป็นครอบครัวนั้นน่ะ ถ้าจะกลับมาอีกครั้ง มันคงไม่มีอะไรเหมือนเดิมแล้วมั้ง มันมีสามดาบอ่ะ มันมีความหวาดระแวง มันมีความเจ็บ มันมีความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ ถึงจะอยากได้ ครอบครัวกลับคืนมา มันก็ยากร้อยเขาทำใจ เหมือนไพ่จะบอกว่าทำ balance ค่ะ การ balance การปรับสมดุลกับจิตใจ ยังรักไหมยังรัก ยังเป็น The Empress ยังเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน แต่คนที่ใช่นั้น เหมือนในความรักเนี่ย คนที่ทำให้เรามีความสุขอ่ะ มันเป็นคนคนเดียวที่ทำให้เราทุกข์แสนสาหัสอ่ะ นั่นน่ะ มันเลยตัดสินใจยาก มันเลยทำอะไรยากมาก อาจารย์กำลังจะมองเห็นไพ่ของการการกลับมา ของใครบางคนอีกครั้งแต่การกลับมานั้นน่ะแก้วที่มันแตกแก้วที่มันร้าวแล้วอ่ะคุณกำลังตระหนักได้ว่า แก้วที่มันแตกแก้วที่มันร้าวแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรกลับมาเหมือนเดิมได้แล้ว มันมีคนที่ต้องการเดินจากไปจากความสัมพันธ์นี้ จริงๆอยากไป เพราะมัน อย่างที่บอก คนที่ทำให้เรามีความสุขที่สุดในวันนั้น แต่ เป็นคนที่ทำร้ายเราในวันนี้ ไพ่แนะนำว่า Wheel of Fortune ค่ะจักรวาลในความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนนั้นถ้าเราสองคนยังมีบุญวาสนาพาไปในความสัมพันธ์ก็ยังจะคาราคาซังทิ่มแทงในใจยังทำให้ต้องเจ็บยังทำให้ต้องทุกข์ยังคงสร้างความยุ่งยากลำบากใจให้กับคุณ อีกนาน แต่ถ้ามันไม่ใช่ วันนี้จักรวาลยังคงบอกว่าถ้าคนคนนี้เขาไม่ใช่คู่ของคุณเขาไม่ได้เป็นคนที่จักรวาลมอบมาให้คุณถึงเวลาแล้วคนคนนี้ต้องออกไปจากชีวิตของคุณคุณจะมีสิ่งใหม่ๆที่จักรวาลส่งมอบให้ เพราะฉะนั้น Temperance คือการทำใจ balance อะไรที่ไม่ใช่ของเราก็คือไม่ใช่ อะไรที่ไม่ใช่ของเราจะออกไปจากชีวิตของเราอะไรที่ใช่เดี๋ยวก็มาเองแต่ อารมณ์และความรู้สึกของคนถึงแม้จะอยากออกไปจากความทุกข์ถึงแม้จะอยากตัดออกไปจากชีวิตมันไม่ใช่คอมพิวเตอร์ที่ delete แล้วมันจะหายไปหมดเพราะฉะนั้นความผูกพันใจเจ็บ ยังคิดยังทุกข์ยังทรมานยังมีความคั่งค้างในใจ มันเป็นกับคนทุกคนทำใจ balance Temperance คือการ balance การปรับสมดุลไม่ให้รักมากเกินไปไม่ให้หลงมากเกินไปไม่ให้ทุกข์มากเกินไปปรับสมดุลใน ชีวิตคุณให้ได้ และคุณจะมีความสุขมากกว่าที่เป็นแล้วก็อาจจะเดินออกไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่าได้ ไพ่แนะนำอย่างนั้นนะคะโอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box เลยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มา S I A F A ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ